สวัสดีค่ะ Nina นะคะ Nina จาก Nina Beautyworld ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยู่เป็นเพื่อนกันมาครบ 1 ปีเต็มแล้วเนาะเร็วมากๆเลยใช่ไหมคะ ก็เวลาเปลี่ยนไปนะคะ ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะ อย่างโลโก้อันใหม่นะคะ ที่เห็นกันหรือว่าจะเป็นกราฟิกสวยๆนะคะ เพราะฉะนั้นในปีถัดๆไปข้างหน้านะคะ ถ้าสาวๆอยากเห็นว่า ATH จะมีอะไรใหม่ๆ มาให้เราดูกันนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมเราเสมอๆนะคะ โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่าเกี่ยวกับทรงผมวันนี้นะคะ ที่ Nina จะนำมาฝากกันนะคะ จะบอกว่าเป็นทรงผมแบบรวบเป๊ะมากนะคะ แต่ว่าก็จะดูสบายๆ ดู casual นิดนึงนะ เพราะว่าเป็นทรงผมที่น่าจะนำมาฝากสำหรับสาวๆ ที่มี plan จะไปเที่ยวทะเลนะคะ เพราะฉะนั้นทรงผมทรงนี้เนี่ยจะดีมากๆนะคะ เพราะว่าจะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นการรวบทั้งหมดนะคะ ไม่ทำให้เรารู้สึกรำคาญใจนะคะ แล้ว Nina ก็ยังมีกิมมิคเก๋ๆค่ะ เป็นการถักเปียแบบนี้นะคะ ก็คล้ายๆทรง mohawk นิดนึงนะคะ ดูเรียบแต่ว่าดูเก๋ไปอีกแบบนึงแล้วก็สบายใจไม่รำคาญอีกด้วยนะคะ ถ้าอยากทราบแล้วว่าทรงผมนี้ Nina ทำยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการใช้ dry shampoo นะคะ เพราะว่าเวลาเราไปทะเลอากาศอาจจะร้อนเหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วสาวๆอาจจะเหงื่อออกแล้วสมมุติถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาสระผมจริงๆนะคะ ก็ใช้ dry shampoo ได้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่น่าจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็น TONI & GUY Matte Texture Dry Shampoo นะคะ ข้อดีของการใช้ dry shampoo ตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้โคนผมของเราเนี่ยถูกซับความมันออกไปนะคะ แล้วก็เวลาเราจะถักเปียนะ มันก็จะช่วยเพิ่ม texture ให้กับเปียเราด้วยนะคะเขย่าก่อนแล้วก็ฉีดลงตรงโคนเลยค่ะ แล้วก็ใช้มือเรานะคะ ค่อยๆกระจายนะคะ เพื่อให้มันกระจายทุกส่วนสำหรับผู้หญิงที่แบบว่าผมลีบแบนอะไรเงี้ย ก็จะช่วยได้มากเลย เพิ่ม texture นะคะ พอเราฉีดแล้วก็กระจายทั่วแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มถักเปียกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เปียที่น่าจะมาถักนะ คือเขาเรียกเปียตะขาบแหละ แต่ว่าแทนที่เราจะทำบนทับล่างใช่ไหมเราก็จะเอาล่างซ้อนขึ้นไปข้างบนนะคะ มันจะเห็นเป็นนูนๆขึ้นมานะคะ แล้วก็ดูมี texture มากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มจากการจับผมช่อหน้าก่อนเลยค่ะ สมมติถ้าใครมีผมม้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จับช่อนั้นก่อนเลยเป็นเล็กๆนะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็น 3 ช่อเล็กนะคะ เหมือนเราจะถักเปีย3ปกตินะ แต่แทนที่เราจะขวากับซ้ายทับไปข้างบน เราก็จะซ้อนข้างล่างค่ะ ซ้อนล่างเลย อย่างนี้ พอซ้อนไปแล้วรอบแรกนะคะ เราก็จะเอาผมจากด้านขวานะคะ เอาไปเติมกับช่อด้านขวาค่ะ แล้วก็เอาลงไปซ้อนแบบนี้ เหมือนกันค่ะ ผมช่อด้านซ้ายนะคะ เราจะเติมช่อก่อน เติมกับช่อด้านซ้ายก่อน แล้วก็เอาไปซ้อนข้างหลังแบบนี้ ทำต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ด้านขวานะคะ เอาผมช่อด้านขวา มาซ้อน แล้วก็ไปซ้อนด้านหลังแบบนี้ ด้านซ้ายเหมือนกันค่ะ โอเค นี่ก็จะได้เริ่มเป็นเปียแล้วนะคะ ถักไปข้างหลังเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ พอได้ระดับหนึ่งนะคะ พยายามนะคะ ค่อยๆดึง ให้เปียเนี่ยดูหลวมๆ ดูไม่ตั้งใจนะคะ เริ่มดึงให้เปียดูใหญ่ขึ้น ดูเป็นแบบว่า ทรงตามแบบมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ถักต่อไปได้เลยค่ะ โอเค พอเราถักมาจนถึงตรงกลางหัวแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องทำอย่างที่น่าบอกนะ คือเราควรจะดึงเปียออกมานะคะ ให้ดูหลวมๆ แล้วก็ดูใหญ่ๆ ให้มันดูเหมือนโมฮอคเล็กๆนะคะ พอได้แบบที่เราต้องการปุ๊บนะ เราก็จะรวบ ผมทั้งหมด ที่มีนะคะ เอามามัดเป็นแบบหางม้า เพราะว่าข้างหลังเราก็ ม้วนไว้อยู่แล้วเนาะ โอเค พอมัดเสร็จปุ๊บนะคะ คราวนี้เนี่ยเพื่อให้ทรงนี้ดูประณีตมากยิ่งขึ้นนะคะ Nina ก็จะจับช่อผมช่อหนึ่ง ออกมานะคะ เล็กๆแบบนี้ แล้วก็ พันรอบหนังยางค่ะ จะได้ไม่เห็นหนังยางเนาะ โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ใช้กิ๊บดำนะคะ มาติดสีเขียวไว้เพื่อไม่ให้ผมเนี่ยหลุดออกไป โอเค เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยเพื่อให้ผมเราอยู่ทรงกับเรานะคะ โดยที่แบบไม่แข็งจนเกินไปนะ Nina จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น TONI & GUY Firm Hold Hairspray นะคะ ตัวนี้เนี่ยฉีดให้ทั่วเลยค่ะ จะได้ผมอยู่ทรงแบบกลางๆนะคะ ก็จะได้ลุคผมที่ดูสบายๆ ดู casual นะคะ เหมาะกับทรงผมทรงนี้ที่เราจะไปทะเลกันค่ะ โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสวยงามแล้วนะคะสำหรับทรงผมในวันนี้ของ Nina นะคะ เป็นการถักเปียนะคะ แล้วก็รวบเก็บผมนะคะสำหรับสาวๆที่กำลัง plan จะไปทะเลนะ ก็อย่าลืมทำตามทรงนี้ของ Nina ได้เลยนะคะ สบายมากนะคะ ไม่ต้องร้อนไม่ต้องเหนียวเหนอะหนะนะคะสำหรับคราวหน้าค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดนะคะ ดูทรงผมสวยๆจาก Nina นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามชม Nina ทาง ATH Channel ค่ะ วันนี้ Nina ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย